ในช่วงที่เกิด เหตุการณ์โควิดเนี่ย คือการระบาดของ โรค ติดต่อเนี่ย ก็ถือว่า บางคนก็อาจจะท้อแท้ วันนี้ก็อยากจะแนะนำคุณโยมว่า ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเมืองเวสาลีเนี่ยก็เกิดมีโรคระบาดนะ มีโรคระบาด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นะ ทรงเตือน พุทธบริษัทของพระองค์นะว่า แม้กระทั่งพระอานนท์ก็เคยทูลถามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าการที่เราออกไปช่วยเหลือ ผู้ป่วยนะ ไม่กลัวติดโรคหรือ พระพุทธเจ้าก็บอกอานนท์ว่าอานนท์ ถ้าเราไม่เคยทำกรรมอย่างนี้ไว้เนี่ยมันก็ไม่เป็นอะไรหรอกนะ ถ้าเราเคยทำกรรมไว้เนี่ยนะกรรมมันหนีไม่พ้น นะ ใครทำกรรมดีต้องได้กรรมดี ใครทำชั่วก็ได้กรรมชั่วนะ ถ้าเราไม่เคยทำกรรมพวกนี้ไว้เนี่ยมันก็ไม่ติดเราหรอก นะ ก็เลย จะแนะนำคุณโยมว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยทรง ให้พุทธบริษัทเนี่ย นะ ใช้หลักธรรมอะไรที่ว่านำไปใช้ นะ ใช้ได้ทุกโอกาสนะคุณโยมไม่ใช่จะพ่วง เฉพาะเกิดโรคระบาดนะ ที่พระเจ้าทรงแนะนำก็ นะ อริยสัจสี่เนี่ยแหละ นะอริยสัจสี่นะ ความจริงอันประเสริฐ นะความจริงอันประเสริฐ ก็ทรงแนะนำอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยนะ ให้เข้าใจถึงหลักธรรมคำอริยสัจสี่ เพราะว่ามันอยู่ใน หมวดธรรมนะ ของการเจริญสตินะ การเจริญสตินะคุณโยมนะ มันก็มีทั้งสมถะและวิปัสสนา แต่สิ่งเหล่านี้นะคุณโยมมาที่วัดป่าเนี่ยนะ ก็ ที่วัดป่าเนี่ยก็มีการปฏิบัตินะ ทุก อาทิตย์ที่3ของเดือนนะช่วงนี้ช่วงโควิดก็งดไปก่อนนะแต่ถ้าคุณโยมมาปฏิบัติแล้วเนี่ยบางทีมันมีอารมณ์ที่ว่าอยากจะสอบถามของเรื่องอารมณ์ภายในเนี่ยนะ ก็ ถามพระ ถ้าไม่เข้าใจก็มาถามอาตมาก็ได้นะอาตมาก็ พอที่จะมีความรู้เรื่องนี้นะก็จะแก้ไขให้ นะ ทีนี้การดำเนิน ชีวิตนะการดำเนินชีวิต พระพุทธเจ้าบอกพระภิกษุว่า สมาธิงภิกขเวภาเวทะสมาหิโตยะถาภูตังปชาเนติ ภิกษุทั้งหลาย เธอจงยังสมาธิให้เกิด ชนผู้ฝึกจิตเป็นสมาธิแล้วย่อมรู้ตามความเป็นจริง ความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงของอริยสัจสี่เนี่ยแหละ นะ ถ้าเราไม่ฝึกมันก็ไม่รู้นะความเป็นจริงนะ ยิ่งเราไม่รู้ความจริงของชีวิตเนี่ยบางทีเราก็จะทุกข์ทุกข์มากเลย นะ ทุกข์10ประการวันนี้อาตมาจะไม่พูดถึงเวลามันจะน้อย นะ ทุกข์10ประการนะก็จะพูดย่อๆว่านะ เกิดจากสภาวะทุกข์เกิดแก่ นะ เจ็บ ตายอันนี้เป็นธรรมชาติ ปกิณกะทุกข์เนี่ย ปกิณกะทุกข์ก็ทุกข์ที่เกิดจาก การ ความเศร้าโศกเสียใจความร่ำไรลำพันธ์ การประสบพบสัตว์บุคคลสิ่งของ ไม่เป็นที่รักที่พอใจ การพัดพรากจากสัตว์บุคคลสิ่งของที่เป็นที่รักที่พอใจ มีความปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั่นก็เป็นทุกข์นี่คือทุกข์ปกิณกะทุกข์ พยาธิทุกข์ก็เกิดจากโรคภัยไข้เจ็บ นะบางคนก็ทุกข์หนักนะคนที่เป็นโรคเนี่ย นะ คนที่เป็นโรคเนี่ยอาตมาจะแนะนำว่าอย่าไปคิดอะไรคุณโยม อย่าไปคิดนะ ถ้าไปคิดว่าแหมเดี๋ยวเป็นนู่นหมอบอกว่าอยู่อีกไม่กี่วัน จะนั่นอย่าไปคิด คิดว่าวันนี้เรามีชีวิตอยู่นะ เราได้มีโอกาสมาทำบุญนะ เพราะชีวิตคนที่จะมีโอกาสอย่างเนี้ยหายากที่จะมีโอกาสมาทำทานรักษาศีลอย่าไปคิดอาตมาเนี่ย พอฉันยาเนี่ย หมอให้ฉัน ยาลดน้ำตาลลดกรดยูริกนะ ลดไขมันลดความดัน พอฉันตามที่หมอบอกถึงเวลาก็ไป ก็ไม่อย่าไปคิดมันนะอย่าไปคิดมัน ถ้าคิดแล้ว จิตมันจะเศร้าหมองไม่ต้องมาคิดคิดว่าวันนี้เรายังได้มีโอกาสทำความดีตื่นมายังมีลมหายใจ นะ ตื่นมามีลมหายใจเรายังได้มีโอกาสมาทำบุญสวดมนต์ทำวัดเช้า ทำไปอย่างนี้นะเพราะว่าไอ้ทรัพย์สมบัติที่เราหามาได้ พอเราจากไปก็ต้องทิ้งไว้ให้ลูกหลานหมดไม่ได้เป็นของเรานำติดตัวไปไม่ได้เลย เงินทองก็ส่งได้แค่โรงพยาบาลลูกหลานส่งได้แค่เชิงตะกอนคิดอย่างนี้นะคิดอย่างนี้นะ บุญ นะบุญกับบาปเนี่ยตามติดตัวเราไป นะอาตมาเคยแนะนำคนว่าร่างกายนี้ที่แท้แค่บ้านเช่า เพียงชั่วคราวเข้าพำนักพักอาศัย 30,000 วันพันต้องยื่นคืนเขาไป วิงวอนใครไม่อาจขอต่อสัญญา ถึงหมอดีผีดังอย่าหวังพึ่ง เวลาถึงจึงต้องพรากจากเคหา ทิ้งร่างกายไว้ให้กับโลกา สิ่งนำพาติดตัวชั่วและดี เรากอบโกยเรามีทรัพย์สมบัติมาก บาทสลึงนำติดตัวไปไม่ได้หรอกนอกจากบุญนะเรามีกำลังทรัพย์เราก็สะสมบุญของเราไป นะลมหายใจเรายังมีเราก็รักษาศีลนะเราก็ทำทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาเนี่ยนะ มันยังมีเวลาอีกหน่อยเราจะมาจะเล่าถึง คนไหนรู้จักเคยอ่านประวัติ พระเจ้าอโศกมหาราชไหม คุณโยมคิดดูว่าพระองค์ท่านเนี่ยนะ สร้างบุญสร้างกุศลมาเนี่ย ทำทานนะเนี่ยทำทาน คือว่า มากมายมหาศาลนะคุณโยมพระเจ้าอโศกมหาราช นะ ท่านก็เป็นกษัตริย์นะแล้วก็ไป ทำสงคราม ล่าเมืองขึ้นนะ จนกระทั่งวันหนึ่งนะท่านเกิดศรัทธาพระศาสนาเจอสามเณรน้อย เป็นพระเป็นสามเณรอรหันต์เดินผ่านพระราชวังนะท่านเกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนานะ ท่านสร้างมหาทานไว้เยอะนะเจ้าโศกมหาราช นะแต่ จะบอกคุณโยมว่าการที่เราทำทานอย่างเดียวเนี่ย นะ ไม่ได้รักษาศีล ไม่ได้เจริญภาวนาเนี่ย พระเจ้าโศกมหาราชท่านก็เจริญภาวนานะท่านก็ฝึก นะ แต่บั้นปลายชีวิตคุณโยมบั้นปลายชีวิต นะ ท่านมีศรัทธานะก็อยากจะทำทานนะ ก็อยากจะทำทาน ลูกหลานเนี่ย นะลูกหลานมาบอกพระองค์ว่า ทำมาเยอะแล้ว หยุดซะบ้างไม่ต้องทำแล้วนะ ในช่วงที่ท่านอยู่ในวัย นะชราเนี่ย นะ ท่านก็อยากจะสละทรัพย์ทำทานนะแต่ลูกหลานห้าม จิต ที่เคยฝึกนะมันเศร้าหมองคุณโยม นะจิตที่เคยฝึกนะมันเศร้าหมอง นะ ก็คิด ว่าทรัพย์สมบัติก็เป็นของเรา เราจะไปทำทานสร้างมหาทาน ทำไมจะต้องมา ห้ามเราด้วย